ให้ดูท่า
นะทุกคนก็ช่องผมไม่ค่อยมีสาระนะครับ
ใส่ไป แล้วก็ใส่ผงชูรส
ไม่อย่าด่ากูโชว์กล้องอายเขาอย่าพูดบอกนี้
ดูสีดูสี
เอาอะไรใส่นะผมไม่ได้
เอาเถอะเฮ ดูแสงจะมดเราใส่หมด
เสร็จแล้วครับกะเพราหมูป่า เยอรมัน
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีนะครับอยู่ผม
จะได้กินดีไหม
รุ่งอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำเผ็ดหมูป่านะครับ ก็ผมจะมาผัดเผ็ดหมูป่าทุกคนดูนี่ รู้ไหมนะครับผมซื้อมาราคาเนี่ยครับทุกคนไม่อยากจะพูดนะครับ ก้อนเนี้ย 38,000นะครับผมทุกคน นะไม่อยากจะพูดวันนี้ผมจะมาทำให้ทุกคนดูว่าผมจะ ผัดเผ็ดหมูป่าเยอรมันนะขั้นตอนแรก เราจะไปไหน
ซอยหมูจ้า
ซอยหมู
จ้า
ต้องซอยหมูอีก
เอามันออก
อ่ะเดี๋ยวเราซอยหมูกันก่อนนะครับผม นะครับก็ตากล้องผมตะเงอะตะเงินนะ <laughs> ภาษาโคราชนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปซอยหมูแล้วก็ตำพริกแกงนะครับอ่ะปุ๊บ โอเคนะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้ความบันเทิงในคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็พุ่งประตู 10,000 subscribe นะครับก็ไป พัส โอเคนะครับผมทุกคนก็ตอนนี้ผมได้ สับหมูป่าผมมาเรียบร้อยหมูป่าเยอรมันนะครับทุกคน นะครับดูหมูป่าเยอรมันผมนะ งอเป็นไง ก็ อันนี้ผมให้ผู้ช่วยเชฟผมนะครับ ผู้ช่วยเชฟผมต้องช่วยตำน้ำพริกครับตอนนี้เวลาก็ ฟ้าก็จะมืด นะทุกคนฟ้าจะมืดแล้วผมต้องเร่งมือหน่อยนะครับไม่งั้นจะค่ำเอานะครับผมก็หมูป่าเยอรมันผมมันต้องเสร็จภายใน ชั่วโมงนี้นะครับไปทุกคนเดี๋ยวไปดู โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผม ถึงขั้นตอนตั้งกระทะแล้วนะครับเราจะรังสรรค์เมนู หมูป่าเยอรมันนะเมื่อกี้นะกูพูดเยอรมันนะหมูป่าเยอรมันนะครับผมเองทำไมกันวะ
ทุบกระเทียมนั่นน่ะ
อ๋อต้องทุบกระเทียมก่อนนะครับ
ไหนทุบโชว์ด้วยโอ้โหโคตรเท่เลย
เป็นไงทีเดียวครับเป็นไง นี่ อ่ะไงต่อวะ
ใส่น้ำมันก่อนแล้วก็ทาแห้ง ต่อไป
ทุกคนตอนนี้เกิดเหตุนะครับ ก็จะถ่ายคลิปแม่งลืมน้ำมันมานะครับผม <laughs> ลืมเอาน้ำมันมาครับหม่อนแบลแป๊บนึง <laughs> ขอโทษขอโทษ โอเคครับผมก็ตอนนี้น้ำมันมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปใส่กันเลย ใส่เถอะลูกพี่ใส่เยอะไหมวะ
พอ
พอนะครับเมื่อกี้ผมแกล้งไม่รู้นะครับผมนะครับเจียวกระเทียมไปก่อน ใส่ไปนะ
เออ แต่ตีกระทะนะ
ว้าตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะทุกคน ทำดีๆทำกล้องดีๆ เฮ้ยที่กระทะว่ะ
เป็นตาไหมเนาะ <laughs> ทุกคนดูนะ
นี่มาดูมาดูมาดู
หอมกลิ่นกระเทียมเนาะทุกคนได้กินนะ
ไอ้กูซับหมูไม่ขาด
เออมันคน
ไม่ได้ซับไม่ขาดซับไม่เนี่ย
ให้มันสุกก็พอ
กล้องนิ่งๆหน่อยกล้อง
ให้ดูท่า
นะทุกคนก็ช่องผมไม่ค่อยมีสาระนะครับอยากดูสอนสาระไปหมอนหมวยได้นะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้สุกแล้วครับอีกนิดเดียว กันน้ำมันกันน้ำมัน
น้ำเยอะ
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
น้ำเยอะน้ำเยอะ
ดูกล้องหน่อยไม่ต้องดูกู
พอ <laughs> มันล้นไอ้เหี้ย
หมูป่าเยอรมันครับผัดยังไงก็อร่อยนะครับผม
ไม่ต้องคนหลายรอบมันซุกจ้ะ โอ้แค่นี้ก็ได้กินแล้ว
หอมฉุนนะครับทุกคนถ้าใครอยากกินนะครับ Facebook ผมมาได้นะผมก็เดี๋ยวผมจะส่ง EMS ไปนะครับ ค่าส่งฟรีนะผม ว่าแต่จะเน่าไหม ทำไมบูดก็กินได้ครับ
หน่อยนึงพอ
ยังเลย
พอรอให้มันน้ำมันนั่นเดือดเราค่อยเอาพริกใส่
ขอโทษตากล้องอย่าดูกูดิ นะผมก่อนระหว่างดูไปตอนนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็เป็นเชฟ ผมทำมานานแล้วนะครับผมแจ้งให้มันสอนผมนะฮะเฮ้ย
ต่อเลย
เราจะเอาพริกใส่เลยนะครับ ผมสั่งพวกนี้เนาะ
เออ
อุ้ยตอนก็มีหาย นะครับมาดูพริกโอ้โห
ก็หมดนี่ก็ไม่เผ็ดหรอก
หมดนี่ก็ไม่เผ็ดดอกละ ชิวๆผม ของเราคนให้เข้ากันเลยนะครับผม กล้องดีๆหน่อยกล้องแคนไปแคนมาหน่อยดิ
ปรุงดาปรุง
แล้วแต่ชอบนะครับไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับผม พอก่อนนะครับใส่ซอสหอยนะครับ
เอานี่ผงชูรส
ไม่มีใครบอกผมนะผมทำเองหมดแล้วครับ
ใส่ไป แล้วก็ใส่ผงชูรส
มึงอย่าด่ากูสู้กล้องอายเขาอย่าพูดบอกกู ว่าใช้กล้องอยู่นะ
โอ้ยดูถ้าดูสีดูสี
เอาอะไรใส่นะ
น้ำเยอะแล้วก็ลองชิมดู
มากไหม
ใส่โยงบอก สี สีน่าอร่อยอ่ะตักมา ตักแค่น้ำพอละ
มาตากล้องชิมครับ เดี๋ยวผมให้ตากล้องชิมก่อนนะครับผมตอนนี้เป็นไง
อืม
พอดีไหม
ใส่ซอสใส่ซอสหน่อยนิดนึง
แบบทุกคนกินได้เนาะ
อีกพอ คน
ผมรู้นะครับผมแกล้งถามแสงได้ไหมตรงนี้
ใช่
นี่แกยากว่ะ นิ้วขาด เอาไม้เราล้างแล้วกันนะครับ ใส่เยอะไหมเอาเยอะไหม
พอแล้วไม่ต้องใส่เยอะไม่ชอบพอ
กูชอบอ่ะ
พอแล้ว
ตอนนี้เราใส่หน่อไม้มาเราคนไปก่อนนะครับ
คนให้หน่อไม้มันเข้ากับหมู
ใช่ครับผม ที่จริงผมทำเป็นหมดนะครับผมทุกคนสาวๆนะอยากจีบผมก็จีบได้นะผมทำกับข้าวเป็นครับไม่ต้องให้ใครบอกเลยเมื่อกี้ที่เสียงคนบอกอยู่หลังกล้องมันเป็น sound effect นะ ทุกคนก็ขออภัยในเสียงรบกวนบ้างนะครับก็ ทำอยู่บน ดาดฟ้า
อาจารย์ใส่กะเพราเลยจ้า
ครับผม ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่กะเพรานะครับผม
มุนนั่นแหละเขาใส่ให้มุนน้องอย่าลิ้น
ดู ของกินเขาไม่เล่นล้อเล่นแต่ผมเล่นนะ
เอาเถอะเฮ ดูแสงจะมุนเราใส่มุนนั่นแหละเร็ว
ดูแล้วครับผมตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็รกๆหน่อยนะครับ
เร็วคนแล้วมันก็ลองชิมใหม่เพื่อมันใส่หน่อไม้
ตอนนี้ก็รกๆหน่อยนะครับกูเนี่ย โอ้โหดูครับกะเพราป่าครับกะเพราหมูป่าเยอรมันนะครับน้องๆผัดแห้งนะครับเราไม่มาชิมกล้องมาชิม ตากล้องชิมนะครับผมไม่อยากชิม
มา
น้ำไม่มีเลยเหี้ย
เออเถอะ
นะครับตอนระหว่างดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ชิมเถอะไม่ต้องให้กล้องดู สำหรับใครหิวฝีมือผมนะครับก็สั่ง
อืม
EMS ผมมาได้
พอ
พอนะครับ
เอาใส่จาน
อันนี้ขั้นตอน จัดจานสวยๆเลย เดี๋ยวผมจะมาให้คน พี่ผมที่อยู่ข้างล่างกินด้วยนะครับถ้าเขามาทันนะครับผม ครับ
อืมหอมมาก
อันนี้ทุกคนอยากทักมาขอสูตรผมก็ได้นะครับผม ทักมาขอสูตรผมนะครับผมให้ฟรีๆนะครับผม กะเพรา เสร็จแล้วครับ
เราใส่มุด
เสร็จแล้วครับกะเพราหมูป่า เยอรมัน
เขียบ ปากพอละ
นะทุกคนโอเค <laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไง ผมบอกไปเลยนะครับผมเมนูนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะครับผมบิน ไปซื้อหมูป่าเนี่ย ที่เยอรมันนะน้องๆทุกคน
เยอะเยอะ
เยอรมัน นะครับไม่เป็นไร ผมซื้อหมูป่านี้ในราคา 54,000 น้ำมันนะ2 ตัว ตัวเท่าไหร่วะ
22,000
22,000มั่วนะมันเป็ดแต่มัน 44,000 54,000ดิ 25,000 ช่างมันนะครับผมทุกคนไม่ต้องสนใจนะครับสนใจแค่ผมกับเมนูก็พอนะครับก็สำหรับ ใครอยากให้ผมมาทำอาหารอร่อยๆแบบนี้อีกนะครับก็อย่าลืม กดซีไลค์กด Subscribe กดไลค์กด แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้พวกเรารุ่งอีกแล้วนะครับก็สามารถไปติดตามคนตากล้องได้ครับแฟนผมเองครับมันมวยนะครับช่อง YouTube Channel มันมวยนะครับผมก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม นะครับไปโอเค
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็ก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